จากภาพใน ไอ จี ล่าสุดของลิซ่านั้นจะเห็นว่าลิซ่าได้ต่อผมยาวแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นรูปเก่าที่ถ่ายไว้นานแล้วหรือเป็นรูปใหม่ที่เพิ่งถ่าย ถ้าเป็นรูปใหม่ที่เพิ่งถ่าย แปลว่ามีการต่อผมแบบนี้จะมีงานอะไรหรือเปล่านะ อันนี้ต้องคอยลุ้นกันต่อไปจาก ไอ จี มินนี่เป็นรูปในงานวันเกิดของเธอ ได้มีการลงรูปเค้กวันเกิดหมีน้อยสุดน่ารัก พร้อมแท็กลิซ่า นั่นก็แปลว่าลิซ่าได้ส่งเค้กร่วมอวยพรวันเกิดเพื่อนด้วย ยังไงก็ขอ happy birthday ย้อนหลังนะคะมินนี่ถึงแม้ตอนนี้ลิซ่าจะกลับเกาหลีไปแล้ว แต่รูปแซ่บๆของเธอ เพื่อนๆที่ไปร่วมทริป ก็ยังคงทยอยปล่อยกันออกมาเรื่อยๆทริปนี้เรียกได้ว่าสวยแซ่บทะเลเดือดยกแก๊งจริงๆรูปจากงานวันเกิดคุณพ่อมาโคที่ออกมาล่าสุดนั้น จะเห็นว่าเวลาถ่ายรูปกับผู้ใหญ่ ลิซ่าจะนอบน้อมสดใสน่ารักมากก็เป็นซะแบบนี้ ผู้ใหญ่เห็นก็รักก็เอ็นดูแหละ ส่วนกระรอกน้อยของเรานั้นรูปใน ไอ จี ล่าสุดเป็นรูปจาก Tiffany Rock Rose Edition ซึ่งเป็นคอลเลกชันพิเศษที่สื่อถึงพลังแห่งรักที่ไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งก็เป็นเครื่องประดับที่มีความหมายพิเศษเข้ากับชยองมากๆจบไปแล้วสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า